คุณผู้ชมครับในช่วงหน้าฝนแบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนั้นเนี่ยครับล้วนมีความงามความแปลกตาให้ได้ชื่นชมกัน วันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมนั้นไป แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมเนี่ยครับกันมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าที่น่าสนใจนั่นก็คือการไปเที่ยวชมดอกลิ้นมังกรสีชมพูนะครับที่จะออกดอกเพียงปีละ 1ครั้งเท่านั้นเอง
พี่ถ้าเกิดขึ้นไปปล่อยขี่ม้านะ
โดยเฉพาะที่น้ำตกร่มเกล้าภราดร ปีนี้ถือว่าเป็นการออกดอกครั้งแรกตามโขดหินสวยงามมาก นักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายภาพกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียว นอกจากดอกลิ้นมังกรแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีในส่วนของ ฉากหลังที่เป็นม่านน้ำตกนะครับของน้ำตกร่มเกล้าภราดร นักท่องเที่ยวนั้นก็สามารถเดินเข้าไปชมนะครับซึ่งห่างจากถนนสายหลักเข้าไปเนี่ยประมาณ200 เมตร ในส่วนของดอกลิ้นมังกรนั้นเนี่ยที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตอนนี้กำลังออกดอกเป็นสีชมพูสดจะมีให้ชมในขณะนี้เนี่ย2จุดก็คือบริเวณชั้น 5 ของน้ำตกหมันแดง และระหว่างทางเดินเท้าประมาณ3 กิโลเมตร และที่บริเวณชั้นล่างของน้ำตกร่มเกล้าภราดรระยะทางเดินเท้า เข้าป่าไปเนี่ยประมาณ200 เมตรนะครับแต่ละแห่งจะสวยงามเป็นอย่างมากเนื่องจากมีม่านน้ำตกที่สวยงามให้ชมไปพร้อมๆกับดอกลิ้นมังกร โดยปกติแล้วดอกลิ้นมังกรเนี่ยครับจะมีสีส้มหรือว่าสีขาวแต่ว่าที่อุทยานภูหินร่องกล้านั้นเนี่ยครับ จะมีสีชมพูสดสวยงามหาชมได้ยากไม่เหมือนกับที่อื่นซึ่งรอนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมก็คาดว่าจะมีดอกลิ้นมังกรให้ชมถึงต้นเดือนกันยายนนี้หลังจากนั้นก็จะหมดไปตามฤดูกาลแต่ว่าน้ำตกต่างๆที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั้นยังคงมีให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมและก็ท่องเที่ยวกันไปจนถึงสิ้นฤดูหนาวกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งหากว่าคุณผู้ชมนั้นมีความสนใจก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามรายละเอียดได้ที่อุทยานภูหินร่องกล้า หมายเลขโทรศัพท์ก็ 0815965977 ครับ